รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 8 ซึ่งเรายังคงมุ่งมั่นสร้างความรู้ความเข้าใจอย่างต่อเนื่อง ทั้งเรื่องการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ รอบโลกทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคมให้เข้าใจแบบง่ายๆ โดยสถาบันพระปกเกล้าค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายทางตรงแล้วนะคะกับการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 แน่นอนละค่ะว่าจะต้องเป็นการเลือกตั้งที่ดุเดือดอีกครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การเมืองไทยนอกเหนือจากที่พี่น้องประชาชนจะรอคอยการเลือกตั้งที่จะได้ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันแล้วแน่นอนล่ะค่ะคุณผู้ชมคะแต่ละพรรคการเมืองก็ยังคงพยายามจะหาวิธีการช่วงชิงคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นสสแบบแบ่งเขต 400 คนรวมถึงสสแบบบัญชีรายชื่ออีก 100 คนณเวลานี้ประชาชนคาดหวังอะไรบ้างนอกเหนือจากการคาดหวังว่าคนที่เขาเลือกเข้ามาและพรรคการเมืองที่เขาฝากความหวังไว้จะเดินหน้าตามนโยบายที่หาเสียงไว้ให้กับพวกเขาได้จริงหรือไม่พี่น้องประชาชนก็ยังจำเป็นนะคะที่จะต้องทำการบ้านต้องดูนโยบายของแต่ละพรรคการเมืองโดนใจขนาดไหนทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นหรือไม่แล้วในขณะเดียวกันค่ะก็จำเป็นที่จะต้องเตรียมความพร้อมก่อนที่จะออกไปหย่อนบัตรใช้สิทธิ์ด้วย ยังคงมีความเป็นห่วงมีความกังวลใจนะคะว่าพี่น้องประชาชนเข้าใจกฎกติกาสำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้ที่เปลี่ยนไปจากเมื่อปี 2562 มากน้อยขนาดไหนจะมีบัตรเสียเพิ่มขึ้นหรือไม่หน่วยงานต่างๆควรที่จะทำความเข้าใจสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้างนอกจากนี้ก็ยังคงต้องรอดูกันต่อไปด้วยนะคะว่าปัจจัยอะไรบ้างที่จะมีผลต่อการตัดสินใจของผู้มีสิทธิ์และพี่น้องประชาชนจะช่วยทำให้การเลือกตั้งในครั้งนี้บริสุทธิ์โปร่งใสเที่ยงธรรมได้อย่างไรบ้างพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้า The Key จะมาช่วยเราไขคำตอบค่ะ เอาละค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเราอยู่กับ The Key ของเรา2ท่านด้วยกันค่ะท่านแรกดร.ถวิลวดีบุรีกุลรองเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าและท่านที่2ค่ะดร.สติธร ธนานิธิโชติในฐานะผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้าค่ะสวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
อาจารย์คะโค้งสุดท้ายแล้วกำลังจะเข้าสู่ทางตรงก่อนเข้าเส้นชัยวันเลือกตั้ง 14 พฤษภาคมณตอนนี้ประชาชนยังจำเป็นที่จะต้องมีการติดตามตรวจสอบอะไรบ้างเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเข้าคูหา
โอ้ประชาชนก็ต้องตั้งใจเลยนะคะว่าเราจะไปเลือก ที่ไหน
ค่ะ
นะคะแล้วก็เราจะไปเลือกเบอร์อะไรนะคะแล้วก็จำสีบัตรแล้วก็จำเบอร์ของผู้สมัครที่เราจะเลือกแล้วก็จำเบอร์ของพรรคที่เราจะเลือกนั่นคือสิ่งที่ต้องเตรียมตัว
ค่ะอันนี้เตรียมตัวก่อนที่จะไปใช้สิทธิ์
ค่ะ
แต่ดูแล้วยังคงน่าเป็นห่วงไหมคะ
ยังคงน่าเป็นห่วงจากการศึกษาวิจัยของสถาบันพระปกเกล้าอันนี้เอาผลเบื้องต้นมาบอกก่อนนะคะเป็นผลเบื้องต้นในเรื่องของความรู้เรื่องนี้นะคะว่าจะไปเลือกแล้วเนี่ยเราเตรียมตัวมากน้อยแค่ไหนเรารู้ไหมว่าไอ้ระเบียบใหม่ของกกต.เนี่ยเขาเปลี่ยนไปแล้ว
ค่ะ กฎกติกาเปลี่ยนไปหลายอย่างเหมือนกัน
กฎกติกาเปลี่ยนว่ามีสสรวมแล้ว500นะแต่ว่าเป็นระบบเขตกับระบบบัญชีรายชื่อซึ่งไม่เหมือนเดิม
400สำหรับเขต100สำหรับบัญชีรายชื่อ
ก็ตอบถูก ไม่ทุกคนตอบถูกน้อยมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ บัตรกี่ใบเนี่ย
ค่ะ
นะคะเดิมมีบัตรใบเดียวคราวนี้บัตร2ใบตอบถูก3ข้อเนี่ย มีน้อยมากคือทั้งเหนือทั้งกรุงเทพทั้งอีสานเนี่ยตอบถูกไม่ถึง 5% อย่างเงี้ย
ค่ะ
ตอบถูกมากที่สุดคือคนอีสานได้ 5.6% อย่างเงี้ยตอบถูก3ข้อเลยนะคะส่วนใหญ่จะตอบผิด
หมายถึงเราถามอะไรบ้างอาจารย์
เราถามว่า รู้ไหมว่ามีสส500คนเนี่ยไม่รู้ แล้วก็สสบัญชีรายชื่อมี100คนรู้ไหมก็ไม่รู้
อ๋อ ค่ะ
มี2บัตรรู้ไหมไม่รู้นะคะซึ่งคนที่ไม่รู้เยอะที่สุดจะอยู่ในกรุงเทพนี่แหละ ตอบผิดหมดเลย
กรุงเทพเนี่ยเหรอคะไม่รู้
ตอบผิด3 ข้อที่ 80% ตอบผิด
อาจารย์กลุ่มตัวอย่างคือใครบ้างอ่ะ
ก็ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งคืออายุ18ขึ้นคือเราสุ่มตามความน่าจะเป็นเพราะฉะนั้นเขาก็จะ ไม่ได้ถามกลุ่มที่เราไปเดินเจอปุ๊บก็ถามอะไรเงี้ย
ค่ะ
ไม่ใช่กลุ่มผู้มีการศึกษาสูงแต่ว่าโดยทั่วไปเพราะว่า คนกรุงเทพนี่มีหลากหลายหรือแม้กระทั่งคนอีสานก็มีหลากหลายเพราะฉะนั้นบัญชีรายชื่อของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยก็คือสิ่งที่เราเอามาใช้ในการสุ่มตัวอย่างเขาเรียกว่าตามความน่าจะเป็นไม่ใช่ว่า
ค่ะ
ต้องเอาเป็นแสนเคสไม่จำเป็นนะแต่ว่าถ้าใช้หลักสถิติแล้วเราก็
อ๋อ
จำนวนนี้สามารถอธิบายไปยังภาพใหญ่ได้
ค่ะถ้าอย่างนั้นอาจารย์สติธรต้องช่วยวิเคราะห์หน่อยละในเมื่อผลวิจัยเบื้องต้นเป็นอย่างที่ท่านอาจารย์ถวิลวดีบอก
ครับ อือฮึอือฮึครับ ครับ
มันบอกอะไรได้บ้าง
มันบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ เรื่องข้อมูลเกี่ยวกับผู้สมัครพรรคการเมืองอ่ะมันค่อนข้างจะสับสนหน่อย
ค่ะ
นะครับแล้วก็มันไม่ค่อยได้รับการอำนวยความสะดวกเท่าที่ควรให้ความสับสนเนี่ยมันคลี่คลาย
หมายถึงจากกกต.
จากกกต.ในฐานะ คนทำงานหลักในเรื่องของการจัดการเลือกตั้ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็อาจจะฝ่ายวิชาการอย่างพวกเราด้วยโทษตัวเองบ้างเราอาจจะทำงานยังไม่ดีพอสื่อมวลชนด้วยอะไรแบบนี้นะครับคือวันนี้เราปล่อยให้
ค่ะ
ข้อมูลที่ไปสู่ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยถูกนำเสนอโดยพรรคการเมือง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการนำเสนอโดยพรรคการเมืองเนี่ยเขานำเสนอเพื่อให้เขาชนะการเลือกตั้ง
อ่า
เพราะฉะนั้นมันโอกาสที่จะสับสนมันเยอะเพราะว่าโดยระบบมันเอื้ออยู่แล้วเขตกับพรรคคนละเบอร์กันอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วเวลาไปหาเสียงเนี่ยวันนี้เราก็จะเห็นภาพแหละนะครับยิ่งโค้งท้ายๆนะ
อืม
คือแรกๆมันอาจจะดูไปด้วยกันดีแต่พอโค้งท้ายๆเนี่ยมันจะเกิดการแยกกันละคือพรรคก็อยากจะได้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์เยอะๆ
ค่ะ
ก็จะเน้นเบอร์พรรคใช่ไหมครับชื่อพรรคโลโก้พรรคให้คนจดจำได้แต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ผู้สมัครแบบเขตเขาก็ไม่อยากสอบตกเขาก็ต้องเน้นเบอร์เขา
ใช่
ชื่อเขาให้ประชาชนจดจำได้
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้สองอย่าง มันตีกันลุงลัง
ประชาชนงงเลย
ใช่ใช่ แล้วก็อาจจะมีโอกาสถึงขั้นว่ารู้แต่พรรคจำได้แต่เบอร์แต่จำชื่อผู้สมัครของเขตตัวเองไม่ได้หรอกว่าเป็นใครเพราะเลือกตามกระแสพรรคอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะเพราะฉะนั้นผลคะแนนออกมาอาจจะไม่ตรงตามเจตนารมณ์ของคนที่ใช้สิทธิ์แบบ 100%
อันนั้นคือสิ่งที่น่ากังวลซึ่งเราต้องช่วยกันในช่วง7วันสุดท้ายนี่แหละต้องย้ำเรื่องพวกนี้ให้เยอะๆเพราะเราไม่อยากให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น
อ่า ค่ะ ค่ะอาจารย์คะถึงแม้ว่าแบบแบ่งเขตเขาจะไม่ได้มีการระบุ โลโก้พรรค
อือ
หรือว่าหน้ารายชื่อของผู้สมัครแต่กกต.บอกไว้แล้วจะช่วยอ่ะ
ครับ
จะมีรายละเอียดให้ที่หน้าคูหา
<laughs> ครับ
พอแก้ไขปัญหาได้ไหมคะ
แก้ได้ครับถ้ากล้าหันเข้าคูหาครับให้ประชาชนถ้านึกไม่ออกให้มองไปแล้วเห็น
ไม่นะเขาไม่ทำแบบนั้นนะ
ก็นั่นสิครับนั่นคือความกลัว
เขาติด อ่า
นั่นคือความกลัว
ค่ะ แล้วประชาชนทำยังไงได้บ้างอะอาจารย์
ประชาชนจริงๆอ่ะผมเสนองี้นะ ไม่ต้องจำนะครับ หมายความว่าไม่จำเป็นต้องจำแบบท่องจำนะครับจริงๆเราจดเข้าไปได้นะ
ค่ะ ค่ะ
เราเซฟเบอร์ผู้สมัครกับบัตรกับพรรคการเมืองที่เราชอบไว้ในมือถือแล้วพอเข้าคูหาเราไปเปิดดูก็ได้นะ
ค่ะ
กฎหมายไม่ได้ห้ามนะครับ
ไม่ผิดกฎหมายแน่นะ
ไม่ผิดครับ
ค่ะและยังมีวิธีอื่นอีกไหมอาจารย์
จริงๆอ่ะผมถือว่าถึงที่สุดเลยนะสมมุติเราไม่ได้จดไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรนะ
แล้วนึกไม่ออกอะไปอยู่ตรงนั้นแล้วมันตื่นเต้นอะ
นึกไม่ออก แล้วบอร์ดก็หันออกด้วย
ค่ะ
ที่เขาบอกว่าจะเตรียมให้ข้อมูลอ่ะผมอย่างนี้เลยครับวางบัตรเลือกตั้งนะครับ
ค่ะ
แจ้งกับ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับขออนุญาตออกไปดูเบอร์ ผู้สมัคร
ได้หรอไม่เห็นมีใครเคยทำอ่ะ
ก็ลองทำดูเพราะผมเชื่อว่ากฎหมายไม่ได้ห้าม
อาจารย์เชื่อ
ผมเชื่อว่ากฎหมายไม่มีกฎหมายข้อไหนเขียนห้าม
ค่ะ
แล้วก็ถ้าคนไหนทักบอกว่าให้เขาจดบันทึกไว้เพราะการทำงานในหน่วยเลือกตั้งอ่ะเขาจะมีการบันทึกเหตุการณ์ไว้บอกว่ามีกรณีนี้เกิดขึ้น
อืม ค่ะ
แล้วถ้าเกิดมีใครไปร้องเรียนก็ให้กกต.กลางเป็นคนวินิจฉัยครับว่าพฤติกรรมนี้ผิดกฎหมาย
อืม อาจารย์แต่ว่าคำว่าโค้งสุดท้ายแล้วมีข้อมูลออกมาเนี่ยเราเห็นชัดๆเนาะในการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว
ครับ
หัวหน้าพรรคท่านหนึ่งบอกไว้
อือฮึ
ว่าจะไม่เข้าร่วมกับท่านหนึ่งมันทำให้คะแนนเสียงแบบ เปลี่ยนย้ายไปจริงๆแต่มันก็ยังอยู่ในขั้วเดิมนั่นแหละแต่มันเป็นเพียงแค่ย้ายพรรค
ครับ ครับ อือฮึ
โอกาสที่ครั้งนี้เราจะเห็นลักษณะคล้ายๆกันกับการเลือกตั้งเมื่อปี62มีไหมคะ
คือเป็นไปได้คือถ้าเราอ้างเคสปี62เนี่ยมัน2แรงบวก คือในขณะที่จุดยืนของพรรคการเมืองหนึ่งเนี่ยเกิดชัดแต่ไม่ตรงใจกับคนที่ตั้งใจจะเลือก
อ่ะ
มันไปบวกกับ อีกพรรคหนึ่งซึ่งอยู่อาจจะอยู่ในกลุ่มความเห็นเดียวกันของผู้คนที่เลือกพรรคนี้ในใจอันดับหนึ่งพรรคต่อมาเป็นอันดับ2เปลี่ยนจาก1ไปหา2เนี่ย
ค่ะ
เมื่อ2เขาชูนโยบายอะไรบางอย่างมาดึงดูด คือ1เนี่ยเหมือน ประกาศจุดยืนที่ผลักคนออกไปในขณะที่2เนี่ยไปประกาศอุดมการณ์หรือนโยบายอะไรที่ดูดเข้าไปพอดีกัน
อืม
มันก็เลยเปลี่ยนจากคนที่จะตั้งใจจะเลือก1ไปหา2
ค่ะ
รอบนี้ก็อาจจะเกิดกรณีแบบนั้นเพราะวันนี้เราก็เริ่มเห็นแหละว่าสิ่งที่มันยังอยู่ในความไม่ชัดเจนของการตัดสินใจของพรรคการเมืองอันหนึ่งก็คือจุดยืนว่าร่วมกับใครได้ร่วมกับใครไม่ได้
ค่ะ
ของพรรคการเมืองต่างๆแล้วก็อย่างที่ปี62มันเกิดก็คือถ้ามันมีผลจากการประกาศของพรรคใดพรรคหนึ่งแล้วเนี่ยมันอาจจะออกเป็นส่งแรงออกมาเป็นลักษณะของการผลักมวลชนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ให้ไปมองหาทางเลือกอื่นแทนเนี่ย แล้วทางเลือกนั้นเกิดประกาศอะไรขึ้นมาเพื่อเป็นดึงดูดได้ตรงกันพอดีมันคลิกกันในนาทีสุดท้ายเนี่ยโอกาสที่คะแนนมันจะสวิงในช่วง วันคืนวันเสาร์เช้าวันอาทิตย์ของการเลือกตั้งมันอาจจะเกิดขึ้น
ขนาดนั้นเลยคืนวันเสาร์เช้าวันอาทิตย์
ก็ครั้งที่แล้วมันประมาณนี้ครับ
ค่ะแล้วกับการประกาศ จะกลับประเทศไทยเร็วๆนี้เพราะว่ากรกฎาคมจะครบ74ปีแล้วมีหลานคนที่7
ครับ ครับ
หลานแต่ละคนตอนคลอดตัวเองไม่เคยอยู่ในประเทศไทยเลย
อ่าฮะ ครับ
มีโอกาสส่งผลกับผลการเลือกตั้งยังไงบ้างไหมคะ
อันนี้ให้อาจารย์ถวิลวดีตอบดีไหมครับบ้านอยู่ใกล้สนามบิน
อาจารย์มองยังไงคะ
ก็เป็น
โยนมาแล้วเผือกร้อนแล้ว
ไม่ความจริงเป็นวิธีการหาเสียงของพรรคการเมืองนะ
ครับ
สำหรับคนที่เฝ้ารอเพราะว่าเขาเรียกว่ามีระบบอุปถัมภ์ทางการเมืองที่ยึดมั่นเขาเรียกว่าศรัทธาทางการเมืองสูงเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเฝ้ารอแล้วก็คาดหวังว่า ผลักดันให้ เดินหน้าไปทางนั้นแล้วก็คิดว่า
อืม
สามารถที่จะนำมาสู่การแก้ปัญหาอะไรได้หลายอย่างถ้าเขากลับมาแล้วก็ มีรัฐบาลผสมที่พรรคหนึ่งเนี่ยได้เข้าไปเป็นรัฐบาลนั้นเพราะว่าจากการที่เราทำการศึกษาเนี่ยก็ ยังมีผู้นำทางการเมืองที่เป็นตัวแทนทางความคิด
อืม
นะคะมีอยู่แล้วชื่อ ต้องพูดตรงไปตรงมาเลยชื่อคุณทักษิณเนี่ย
อ่า
ยังอยู่ในอ้อมใจของประชาชนส่วนมากในหลายภูมิภาค
ค่ะ
ยกเว้นในภาคอีสานที่เขาบอกเลยเขาชื่นชมคุณอุ๊งอิ๊งอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าในภายใต้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยคือคนที่อยู่เบื้องหลังก็คือคุณทักษิณก็คือเป็นประเภทเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็คิดว่าเป็นการดึงคะแนนสำหรับคนที่กำลังจะเปลี่ยนใจจากพรรคของเขาไปอีกพรรคหนึ่งที่อยู่ในขั้วตรงข้ามกับรัฐบาล
อ่า ค่ะ โอ้เนี่ยมันเป็นเรื่องยากอีกเรื่องหนึ่งเนาะอาจารย์เพราะการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ย คะแนนเสียงของแต่ละขั้ว
อืม
มันยักย้ายถ่ายเทกันค่อนข้างจะแรงพอสมควรนะ
ครับ ใช่ใช่
อาจารย์มองยังไง
ก็มันเป็นธรรมชาติว่าวันนี้มันมีขั้วการเมืองสองขั้ว
ค่ะ
แต่ในแต่ละขั้วมีหลากหลายพรรค มันไม่เหมือนในอดีตหนึ่งขั้วหนึ่งพรรคใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโอเคเราคาดเดาได้ว่าโอกาสข้ามขั้วเนี่ยยาก แต่ภายในขั้วเดียวกันเนี่ย
เนี่ยแหละ
จะสวิงยังไงมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะแล้วเรื่องของบ้านใหญ่ก็ยังมีอยู่ระบบอุปถัมภ์ในแต่ละพื้นที่ก็มีอยู่เพราะฉะนั้นเอาเข้าจริงๆสุดท้ายอาจารย์ผลวิจัยของอาจารย์ได้พูดถึงเรื่องของความเชื่อมั่นและศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยในประเทศไทยด้วยหรือเปล่าไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่เชื่อมั่นศรัทธานักการเมืองเท่านั้น
ค่ะความจริง เราวัดเรื่องของความเชื่อมั่นในพรรคการเมืองมาโดยตลอดก็พรรคการเมืองก็เป็นสถาบันการเมืองที่ประชาชนเชื่อมั่นศรัทธาน้อยมากนะฮะมาโดยตลอดอยู่แล้วเพราะว่า สวิงไปสวิงย้ายไปย้ายมาแล้วไม่รู้ว่าพรรคที่ตัวเองชอบเนี่ยตอนนี้คราวหน้าจะเป็นเปลี่ยนชื่อเป็นพรรคอะไรหรือคนที่ตัวเองชอบจะอยู่พรรคไหน
ค่ะ
ก็เลยอุดมการณ์ที่ชัดเจนไม่มีแล้วคราวนี้มันหมายถึงเรื่องของกระแสของประชาธิปไตยที่มาจากการทำงานของสถาบันการเมืองเราก็พบว่าประชาชนพอใจประชาธิปไตยลดลงมากในช่วงปีนี้นะคะคนที่ไม่พอใจประชาธิปไตยเยอะๆเนี่ยก็อยู่กรุงเทพเนี่ย70 กว่าเปอร์เซ็นต์ของคนกรุงเทพไม่พอใจประชาธิปไตยแล้วก็50
ค่ะ
กว่าเปอร์เซ็นต์ของคนเหนือแล้วก็50 กว่าเปอร์เซ็นต์ของคนอีสานนั้นคนกรุงเทพจึงเป็นคนที่เปลี่ยนใจง่ายถ้ามีอะไรไม่ถูกใจก็พยายามที่จะเปลี่ยนแล้วก็คนกรุงเทพก็ไม่อดทนเมื่อเทียบกับคนอื่นเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้นั้นคาดหวังว่าคนกรุงเทพน่าจะไปออก
ค่ะ ใช้สิทธิ์
เสียงเลือกตั้งใช้สิทธิ์น่าจะมากขึ้นถ้าไม่มีอะไรมาเป็นอุปสรรคในการไปใช้สิทธิ์แล้วถ้ากระบวนการเลือกตั้งสุจริตและเที่ยงธรรมจริงนะคะก็จะทำให้ เราเห็น คนกรุงเทพบอกอะไรบางอย่างกับสังคมไทย
คือเห็นแล้วล่ะว่ายังคงมีปัญหาอยู่มากทีเดียวสำหรับความสับสนของพี่น้องประชาชนถึงแม้ว่าตั้งใจอยากจะไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในครั้งนี้เพราะว่าก็ถือเป็นครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การเมืองไทยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกกต.ในฐานะผู้ที่จัดการการเลือกตั้งควรที่จะทำอะไรให้ประชาชนมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วในขณะเดียวกันผลการเลือกตั้งที่จะออกมาเนี่ยอาจารย์ทั้งสองท่านมองว่ามีโอกาสที่จะแลนสไลด์ไหมเราเห็นภาพโค้งสุดท้ายตอนนี้เป็นแบบนี้มีการทวิตข้อความแบบนี้แล้วแล้วในขณะเดียวกันในเมื่อแลนสไลด์มองแบบนึงแล้วโอกาสที่จะพลิกล็อกสำหรับผลการเลือกตั้งมีหรือไม่อย่างไรพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้า The Key จะมาช่วยเรา unlock ค่ะ ก่อนจะกลับไปพูดคุยกันกับ The Key ของเราต่อในช่วงนี้มีกิจกรรมเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกกับทางรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 8 เพื่อที่จะลุ้นรับหนังสือเล่มนี้ค่ะหนังสือธรรมาภิบาลในการพัฒนาคุณภาพสังคมศิลปะชุมชนละงูโดยดร.ถวิลวดีบุรีกุลและคณะเพียงแค่ตอบคำถามเข้ามานะคะว่าการเลือกตั้งสสในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 นี้มีการกำหนดสัดส่วนสสแบบแบ่งเขตและสสแบบบัญชีรายชื่ออย่างไรคะระหว่างข้อ 1 สสเขต 400 คน สสบัญชีรายชื่อ 100 คน หรือข้อ 2 สสเขต 350 คน สสบัญชีรายชื่อ 150 คน ทราบคำตอบแล้วส่งมาตามช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอในเวลานี้มาร่วมสนุกกับกิจกรรมไปด้วยกันค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงสุดท้ายของ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวนะคะเรายังคงนั่งอยู่กับ The Key ของเราทั้งสองท่านค่ะทั้งดร.ถวิลวดีบุรีกุลและดร.สติธรธนานิธิโชติพร้อมกับคำถามที่จะให้อาจารย์ทั้งสองท่านช่วย unlock นะคะก่อนจะมา unlock อาจารย์สอบถามเพิ่มเติมก่อนว่าตกลงณเวลานี้เนี่ยประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเขา ใช้ปัจจัยอะไรตัดสินว่า 14 พฤษภาคมเขาจะเข้าคูหากาให้ใคร
ความสนใจในพรรคการเมืองค่ะตัวแรกเลย
ค่ะ
ความสนใจพรรคการเมืองมาเป็นอันดับหนึ่งเลยตอนนี้นะคะ
ทุกภาคเลยไหมคะ
ทุกภาคแล้วก็นโยบายก็ส่วนหนึ่งนะคะแล้วตัวพรรคตัวนโยบายแล้วตัวผู้นำพรรคตัวหัวหน้าพรรคเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะกรุงเทพเนี่ยจะสนใจพรรคกับหัวหน้าพรรคมาก นโยบายแต่ละพรรคเนี่ยใกล้เคียงกันมากนะฮะ
ค่ะ
อันนั้นก็อาจจะมาเป็นรองส่วนที่จะให้ใครมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยอยู่ลำดับหลังๆนะฮะ
อืม
เมื่อดูอย่างเงี้ยคือเอาพรรคมาก่อน อันนี้คือสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นตัวพรรคเนี่ยพรรคที่มีชื่อเสียงพรรคที่
ค่ะ
มีการหาเสียงเข้าถึงใจแล้วก็ มีการโน้มน้าว โดยรูปแบบที่ทำให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายเพราะฉะนั้นก็มีการเจาะกลุ่มเป้าหมาย ที่เหมาะสมกับการหาเสียงได้มากขึ้นเพราะบางกลุ่มเนี่ยยังไงก็หาไปเท่าไหร่ก็อาจจะได้คะแนนน้อยดึงคะแนนน้อยเนี่ยเขาก็จะหาในกลุ่มที่ยังอยู่กลางๆแล้วก็มีความเป็นไปได้ที่จะ แปรคะแนน
คะแนนที่แบบสวิงได้
ใช่น่าจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ อันนี้กทม
นี่กทมแล้วก็ภาคอื่นก็จะมีใกล้ๆเคียงกันนะฮะก็คือคะแนนพรรคแต่ยังไงก็ตามนโยบายเนี่ยเขาก็บอกว่านโยบายเขาก็รู้มากที่สุดคือจากพรรคการเมืองพรรคใหญ่ส่วนพรรคเล็กๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจนโยบายว่ามีอะไรแต่พรรคใหญ่พูดอะไรแล้วพรรคใหญ่เนี่ยมีฐานคะแนนมีฐานทรัพยากรเยอะก็สื่อสารได้เยอะแล้วก็สื่อเราก็ไปช่วยเขาอีกในการที่จะหา
ค่ะ ค่ะ
หมายถึงหาคะแนนเพิ่มนะคะเพราะว่าออกสื่อทุกวันว่าพรรคนี้ไปหาเสียงที่นั่นแล้วชูนโยบายเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นหัวคะแนนธรรมชาติอีกแล้วนั่นแหละก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ไปหาเสียงให้เขาโดยไม่ต้องนับเป็นจำนวนเงินเลยนะ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นในเมื่อเป็นแบบนี้อาจารย์สติธรคิดว่าโอกาสแลนสไลด์ในการเลือกตั้งครั้งนี้มีมากน้อยแค่ไหน
โอ้สัปดาห์สุดท้ายอ่ะ พูดยากแล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องพูดแบบนี้ด้วยเพื่อให้การเลือกตั้งมันตื่นเต้นคนจะได้ยิ่งออกไปใช้สิทธิ์เยอะๆไม่งั้นถ้าเกิดบอกแลนสไลด์ชัวร์ๆ 100% คนอาจจะแบบงั้นอยู่บ้าน
ค่ะ
หรือไม่แลนสไลด์แน่ๆคนก็งั้นอยู่บ้าน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่แน่ไม่นอนครับ แลนสไลด์ก็ได้ไม่แลนสไลด์ก็ได้
อะไรจะเป็นปัจจัยให้แลนสไลด์อะไรเป็นปัจจัยไม่แลนสไลด์
ปัจจัยที่ทำให้แลนสไลด์ก็คือพรรคที่ต้องการแลนสไลด์ก็ต้องหาเสียงในช่วงโค้งสุดท้ายให้โดนใจประชาชน
ค่ะ
รักษาโมเมนตัมที่เคยคิดว่าตัวเองจะแลนสไลด์ได้มาให้ได้
ค่ะ
นะครับในขณะเดียวกัน
ค่ะ
ถ้าจะไม่แลนสไลด์ก็คือเพราะทำสิ่งเหล่านี้ผิดพลาดในช่วงสัปดาห์สุดท้าย
ค่ะหาเสียงไงให้โดนใจคะโค้งสุดท้ายแบบนี้
ก็หาเสียงให้ถูกคน เพราะว่าคนคือคนที่จะไปเลือกใช่ไหมครับกลุ่มไหนคือกลุ่มเป้าหมายของเรา
ค่ะ
ชัดๆกลุ่มไหนที่มีโอกาสยังลังเลใจระหว่างพรรคเรากับพรรคคู่แข่ง
อืม
แล้วจะทำยังไงให้ได้ใจเขา
ค่ะ
คะแนนของคนที่เคยเลือกเราในอดีตวันนี้ไหลไปทางไหนจะได้มีโอกาสจะได้คืนมาหรือไม่พวกนี้ต้องผ่านการวิเคราะห์หมดนะครับแต่ว่าสัปดาห์สุดท้ายแล้วก็อาจจะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะจริงๆของพวกนี้ต้องทำกันบ้าน
ค่ะ แล้วแบบนี้โอกาสที่จะพลิกล็อกล่ะคะ
มีสูงได้ทั้งทุกรูปแบบเลยนะครับคือวันนี้ถ้าเกิดบอกว่าต้องดูก่อนนะมันจะพลิกล็อกจากอะไร
อืม
ถ้าคนเชื่อว่ารอบนี้การเลือกตั้งมันคงจะแลนสไลด์ตามที่พรรคการเมืองบางพรรคโฆษณา มันก็อาจจะพลิกล็อกได้
ค่ะ
นะครับโอกาสค่อนข้างจะดูเหมือนจะแนวโน้มอาจจะสูงมากขึ้นเรื่อยๆนะถ้าวัดจากสักสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมา
อืม
แต่ว่า7วันหลังจากนี้ไม่แน่ เขาอาจจะตีตื้นกลับมาได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เรื่องของการดีเบตมีผลแค่ไหนคะ
มีผลมากโดยเฉพาะกับกลุ่มคนต้องดูด้วยนะเวทีดีเบตแบบไหนนะครับวันนี้มันมีดีเบตหลายระดับ
ค่ะ
ตั้งแต่ระดับเขตพื้นที่อันเนี้ยส่งผู้สมัครแต่ละเขตไปวัดกัน
อ่า
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะครับดีเบตแบบกลางๆหน่อยก็คือจากแคนดิเดตนายกมาก็ได้ตัวแทนพรรคระดับไหนมาก็ได้
ค่ะ
แล้วก็ผ่านสื่อทางเลือกหน่อย
ค่ะ
นะครับกับอีกอันนึงคือเวทีดีเบตที่เจาะกลุ่มคนดูที่
เฉพาะแคนดิเดตเลยอ่า
mass หน่อย ที่ mass หน่อย
ค่ะ
นะครับมีอินฟลูเอนเซอร์สำคัญสำคัญเป็นพิธีกรอย่างเงี้ย อันเนี้ยมีความหมายมาก
ค่ะแล้วคือตอนนี้เนี่ยยิ่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีบางท่านที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยให้สัมภาษณ์ที่ไหนเลยมาให้สัมภาษณ์สื่อมากยิ่งขึ้นแล้วในขณะเดียวกันเห็นบอกว่าไม่แน่มีข่าวดีโค้งสุดท้ายอาจจะขึ้นเวทีดีเบตด้วยมันจะมีผลแค่ไหนคะอาจารย์
ก็อาจจะมีผลที่ทำให้คนลังเลอาจจะหันไปชอบเพราะตอนนี้หัวหน้าพรรคบางหัวหน้าพรรคที่ไม่เคยพูด หลายประโยคเนี่ยก็พูดหลายประโยคมากขึ้น <laughs> แล้วก็มีสาระมากขึ้นก็จะมีการเตรียมการแบบนี้ค่ะเพื่อที่จะดึงดูดคนแล้วก็เห็นว่าเขามีศักยภาพเพราะว่าผู้นำประเทศในอนาคตเนี่ยจะต้องเป็น
ค่ะ ค่ะ
คนที่มีความสามารถในการสื่อสารด้วย
สุดท้ายแล้วกันค่ะทั้งสองท่านนำเสนอมุมมองหน่อยที่เราบอกว่าอยากจะให้ unlock ในเมื่อเราบอกไว้ว่าประชาชนยังสับสนเราก็กังวลใจกับคะแนนเสียงที่ออกมาจะไม่ตรงตามเจตนารมณ์ของผู้ใช้สิทธิ์รวมถึงมีบัตรเสียเยอะ
อือฮึ
จะทำยังไงดีคะหน่วยงานต่างๆไม่ใช่แค่กกต.เนาะ
ครับ ครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อือฮึ
ควรจะทำอะไรบ้าง
ครับก็สถาบันพระปกเกล้าเลยดีกว่าไม่ต้องชี้นิ้วไปที่ใครนะครับ
ค่ะ
เราเปิดตัวไปแล้วนะครับ4หลักสูตร สำหรับการเลือกตั้งรอบนี้โดยเฉพาะนะครับเป็น2หลักสูตรเนี่ยเป็นหลักสูตรเดิมที่เราเคยเปิดไว้แล้วแต่ว่ามันเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน อันนึงคือรู้รอบระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ค่ะ
อันนี้เหมาะสำหรับทุกคนเพื่อที่จะเข้าใจภาพรวมโครงสร้างการเมืองไทยประชาธิปไตยประเทศไทยหน้าตาเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับอันที่2เตรียมความพร้อมสำหรับนักการเมืองระดับชาติเหมาะสำหรับผู้สมัครทุกคนและว่าที่สสทุกท่าน
อืม
นะครับว่า ถ้าท่านผ่านหลักสูตรนี้ได้แปลว่าท่านสามารถไปบอกกับพี่น้องประชาชนได้ว่าท่านมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเป็นผู้แทนของประชาชนแล้วมีความพร้อมนะครับอีก2อันเปิดตัวใหม่อันนึงเลือกตั้ง66โดยเฉพาะเลย
ค่ะ
รวบรวมข้อมูลความรู้ที่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งจำเป็นต้องรู้ทั้งหมด
อืม
ท่านจะได้มั่นใจว่าถ้าท่านผ่านหลักสูตรนี้นะครับแล้วเนี่ยท่านจะไปใช้สิทธิ์อย่างมีคุณภาพแน่นอน
ค่ะ
นะครับไอความสับสนทั้งหลายมันจะถูกคลี่คลายหมดนะครับและหลักสูตรสุดท้ายสำหรับคนที่สนใจและตื่นตัวที่รู้สึกว่าเลือกตั้งไม่ใช่แค่ไปหย่อนบัตร
ค่ะ อืม
หลักสูตรการมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งครับ
ค่ะ
ท่านยังมีกิจกรรมอื่นๆที่ท่านสามารถเข้าไปร่วมได้ในฐานะประชาชนพลเมือง นะครับ4หลักสูตรนี้เป็น
ค่ะ
e-learning เรียนออนไลน์เมื่อ
อยากเรียนทำไงคะ
อยากสแกน QR code เลยครับที่รายการของเรานำเสนอ
ค่ะ ที่เราขึ้นให้หน้าจอในเวลานี้
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับแล้วก็ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ค่ะ ใช้เวลาเรียนนานไหมคะ
แล้วแต่ความสามารถเลยครับแต่ส่วนใหญ่ถูกออกแบบมาระดับ 30-45 นาทีสามารถเรียนจบได้เลย
อ๋อแค่นั้นเอง
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดขี้เกียจทยอยเรียนทีละบทก็ได้ครับเรียนได้3วัน4วันก็เสร็จได้ครับ
ค่ะคือเข้าใจง่าย
เข้าใจง่าย
ไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยาก
คลี่คลายทุกปัญหา <laughs> ให้ข้อมูลทุกจุดที่ประชาชนควรรู้ครับ
ค่ะอันนี้เป็นสถาบันพระปกเกล้าแล้วกกต.ล่ะอาจารย์สื่อมวลชนล่ะทำไงดี
โอ้กกต.ก็คงต้องออกมาให้ความรู้มากขึ้นนะคะเพราะตอนนี้รู้สึกจะค่อนข้างเงียบพอสมควรแต่ก็มีความพยายามที่จะออกมาฉันก็เห็นสื่อกกต.บ้างแต่ว่า ในเรื่องของสาระลึกๆเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจแล้วก็สื่อมวลชนคงต้องช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์อย่างมีวิจารณญาณมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย หลังจากที่มีการเลือกตั้งแล้วเอาเฉพาะวันเลือกตั้งเนี่ยไปช่วยกันติดตามไปดูว่าเขานับคะแนนเขากาถูกหรือเปล่าด้วยนะคะที่หน่วยเลือกตั้งแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ช่วยกันติดตามผลนะคะว่าสุดท้ายเนี่ยผลออกมาเป็นอย่างไรแล้วก็ติดตามคนที่จะไปทำหน้าที่เป็นผู้แทนแล้วก็ติดตามคนที่ทำหน้าที่เป็นผู้บริหารฝ่ายบริหารว่าได้ทำตามที่สัญญาไว้หรือไม่
ค่ะ นโยบายที่หาเสียงไว้ทำได้จริงหรือไม่ด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองท่านค่ะที่มาร่วมพูดคุยกันอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยเราเองต้องทำการบ้านคือดูทางนโยบายของพรรคการเมืองตัวของพรรคและตัวของผู้สมัครด้วยว่าเราจะตัดสินใจเลือกใครให้มาดูแลเราหลังจากนี้ต่อไปอีก4ปีนะคะคุณผู้ชมคะคุณภาพชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรก็อยู่ในมือของ ผู้แทนอันทรงเกียรติในสภาผู้แทนราษฎรนี่แหละแล้วหลังจากนั้นก็ต้องตรวจสอบเรื่องของการเลือกตั้งแล้วก็ผลการทำงานหลังจากนั้นด้วยคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวของเราได้เป็นประจำตามวันและเวลาที่ปรากฏอยู่หน้าจอในเวลานี้นะคะเราต้องการจะทำให้การเมืองในประเทศไทยให้ความสำคัญกับการเมืองภาคพลเมืองและเป็นการเมืองที่มีคุณภาพมีประชาธิปไตยที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นและอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมสามารถจะส่งผ่านความคิดเห็นมายังรายการของเราได้อยากจะสอบถามประเด็นอะไรเพิ่มเติมอยากจะให้รายการของเรานำเสนออะไรแล้วก็ส่งผ่านมาทางเพจ Facebook ของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัว10ท่านแรกได้รับของที่ระลึกจากทางรายการนะคะช่วงนี้ท่านอาจารย์ถวิลวดีอาจารย์สติธรดิฉันณัชชาวีและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ